สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 28 นะคะพี่ๆจ๋า สำหรับผลที่ออกเนาะในชุดโค้งสุดท้ายนะคะมาดูกันสำหรับชุดที่ผลที่ออกนะคะก็คือ 781 นะคะในรอบเฉพาะกิจ 781 ล่าง 34 นะคะ 781 แอดมี 18 นะคะ เด่นที่ 8 มานะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่ 1 ก็มานะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางเนาะ ใน 3 ตัวนี้แอดที่แอดเขียนว่าเด่นวิ่งรูด 3 ตัวนี้ใครจะนำไปวิ่งไปรูดก็ได้ แต่ตัวเด่นสุดก็คือ 9 แต่ว่าวันนี้ 9 หลุดนะคะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะมาเฉพาะหลักร้อยนะคะ ในรอบพิเศษ 400 ล่าง 03 แอดหลุดไปเลยนะคะ ตัวเด่นก็ไม่มา ในรอบปกตินะคะ 915 นะคะ 915 15 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นในดินที่ 1 นะคะ ดูถ้าเป็น 918 นี่ก็ 3 ตัวตรงเลยนะคะ ใน 3 ตัวนี้เผื่อใครอยากจะจับวินนะคะ ส่วนล่าง 75 แอดหลุดไปนะคะพี่ๆจ๋าในรอบ VIP 275 ล่าง 73 75 มา 2 เด้งเลยมาในแนวทางเลขทูบในกลุ่มนะคะ ยังไงก็ตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ มา 2 คู่นะคะ มา 2 คู่ก็ยินดีด้วยเนาะมาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 29 นะคะ ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางเลขทูปแนวทางหุ้นนะคะ แนวทางหลายๆ แนวทางเพราะว่ารัฐบาลไทยก็เหมือนกันแอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้เด้อพี่ๆจ๋าแอดก็ลงเท่าที่ไหวเนาะเพราะว่าก็ทำงานประจำไปด้วยนะคะ ไม่มีเวลาอัดคลิปเนาะบางทีมาดึกแอดก็ต้องเอาช่องใหญ่เป็นหลักนะคะ มาดูกัน สำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ วันที่ 29 ฮานอย วันนี้ ชุดโค้งสุดท้าย 3 คู่นะคะที่เน้นให้ไป6คู่แต่แอดเน้นไปที่3คู่นะคะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าเผื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะวันไหนเข้าก็ดีใจด้วยนะคะวันไหนหลุดก็เครียดเหมือนกันเนาะ ว่าจะทำยังไงคัดไปยังไงให้มันแบบ ให้พี่ๆ FC ถูกกันนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่ๆจ๋าแอดก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ มาดูตัวเด่นกันเลยในวันนี้นะคะเด่นสุดเลยก็คือ4นะคะ ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะสำหรับ4 7แล้วก็2ส่วนสายวิ่งสายรูดที่แยกเป็นนอยๆแอดแยกให้ในกลุ่มเนาะเมื่อวานก็มาสุดซอยเลยนะคะ สำหรับตัวเด่นที่4มาดูกัน เด่นที่4แอดมี40 43จะมาอีกไหม43เด่นที่7นะคะ74 76นะคะ ส่วนเด่นที่2นะคะ24 25นะคะพี่ๆจ๋ามีตัวที่ชื่นชอบก็เตรียมแคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดเน้นก่อน ว่าในหลักสี่แอดเน้นไปในคู่ไหนนะคะ แอดเน้นไปที่43นะคะมาแล้วมาอีกไล่เพราะว่าการคำนวณของแอด2สูตรมา43ชนกันด้วยเนาะ43 42นะคะที่ชนกัน สำหรับ7นะคะแอดเน้นไปที่74 24นะคะวิ่งรูดที่4ไปเลยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทั้ง หน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะแอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ